สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิว <coughs> สไนบอลกันนะครับ คุณบุ๊คเขาก็อยากออกกล้องครับเลยก็ต้องมาสักหน่อยนะครับ เฮ้ยมึงสูงนี่งี้ อย่างแรกเนี่ยครับพระเอกของเรานะครับคือดาบนี้นะครับไม่ใช่สไนบอลนะครับ ใช่ไหมครับคุณบุ๊ค
ครับ
นะครับนี่เกาะ10นะครับ หลังเต่าเลยนะฮะ <coughs> นั่งสมาธิเหรอมึงใจเย็นไปแล้วใจเย็นไปแล้วอิสระ โอเคครับมารีวิวดาบจริงมันครับ อันนี้เกาะ10หลังเต่าเลยนะดูนะฮะฟันหัวนะฮะ ยังตายอ่ะแล้ว ลองคิดดูถ้าไอ้พวกนี้มันไม่ใส่เกาะแล้วมันไม่มีเกาะ
เมื่อตะกี้คลิกซ้ายคลิกขวา
คลิกซ้ายครับ
คลิกซ้ายเลยเหรอ
อย่างงี้ เอาอีกรอบป่ะ
เลือด 120นะฮะ
เลือด120ด้วยนะครับเนี่ยโหแม่งโคตรแรงอ่ะสัตว์ อันนี้ตัวนะฮะ
โอ้ยเหลือ49ครับ
โหแม่งโคตรแรงอ่ะอีเหี้ย เลือดแรงขนาดนั้นนะ
โอ้ได้ปั๊มอีกแล้วปั๊มอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เดี๋ยวนี้มันจบไปเลยจะได้รีวิวพระเอกร่างสอง
ในบอลเหรอ เท้าขาเหลือ64
โอเคครับแล้วก็พระเอกตัวที่3ของเราก็คืออันนี้นะครับ Ghost MVP นะครับคือสไนทองนั่นเองนะครับ เอาไปในบอลมาดิ
โอ้ยกดผิด
ทำไมอ่ะ
มาทดสอบความแม่นยำ
นะครับ แม่นยำยังไงฮะ
แม่นยำก็ยิงไปที่เดียวกันไง
อ๋อโอเค
ยิง
ได้
ไปตรง
เอ้ยงั้นยิงไปเลยไอ้เชี่ยนี่นะเนี่ยเดี๋ยวปาผมฮะ โอเคป่ะ
โอเค1 2 3
อย่าเพิ่ง สัตว์เลยเพื่อน1 2 1เจมัน
โอเคครับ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 
งั้นไปห้องอื่นครับห้องนี้มันเละไปแล้วนะครับ คุณปาโป่งด้วยจำกัดตรงแค่ตรงเนี้ย
ครับผม
อ้าวไม่ถึงเตี้ย
ไหน
นี่แหละตรงนั้นนี่แหละ1 2 3เตรียมตัวนะ1 2 3เฮ้ยการเตรียม เฮ้ยผมว่าทำไมไม่ยิงดีวะ คุณน้ำอย่าเพิ่งครับครับ
อะไรนักหนาวอะไร
ขอโทษ ผมว่ายิงทางอื่นดีกว่า จะได้ดูง่ายแต่ยิงฝั่งนี้แล้วกันเนี่ยคุณยิงฝั่งนี้ผมก็ยิงฝั่งนี้แต่อยู่ห่างๆกันโอเคป่ะมันจะได้เห็น คุณมี16นัดใช่ไหมก็ยิงแค่16นัดแล้วกัน1 2 3เอ้ย
โอ้ย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สไนบอลแม่งอะไรอ่ะ โอ้โห เห็นไหมครับเขายิงไม่เป็นนะครับก็นะครับ อะไรวะ รีปืนอะไรดีอะไม่มีปืนให้รีวิวแล้ว
ปืนใหม่ไงปืนใหม่
ปืนอะไรวะอ๋อได้ครับ
ได้เดี๋ยวเอามาให้
เองเอาสไนมานะเยี่ยม มันสไนมา นั่น
อยู่ไหนวะ ไปอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องบอก มาครับผมมาแล้วครับ มา ปืนใหม่เล็กนี่หัวนกอะไรนั้นโดนหัวก็ตายอยู่แล้วจะมาโดนตัวกันนะครับว่าจะตายไหม มาหัวฮะ ไม่ใช่สไนนี้สไนอีกอันนึงอะที่เขาใช้อ่ะโอเคนะเดี๋ยวตายไปแล้วไปเปลี่ยนด้วย
อ๋อ โอเคโอเค
โอ้แม่งทองเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือ71
เย็บเหลือ71 71เหรอเฮ้ย
อ่ะสนายนี้ใช่ปะ
ถ้าตายมันก็ทุเรศอ่ะ อ้าวยิงหัวยิงหัว
ยิงขาไอ้นี่ว่ะ
ตัวฮะตัวฮะตัวฮะ
ไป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 
บอกว่าตัวรีวิวให้จบก่อนเข้าใจไหมนะ
โอเคโอเคครับ
ตัวฮะ
เหลือ91เฮ้ยเดี๋ยวตายเองเดี๋ยวตาย
120กว่าเหรอ 120กว่าเหรอ
จะเอาไข่ใช่ไหมล่ะจะเอาไข่ก็บอกมา
ได้ไข่ไปแล้ววันเนี้ย
อาสนายไป
อย่าเพิ่ง
เออขาเหลือ97เนี่ย
เท่าไหร่ เอาคะแนนมา
มันเต้น
เจี๊ยบ
ไม่ headshot ว่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่มันเป็นเป้าที่ตรงมากนะเฮ้ย
ปุ้ง
ดูนะครับ อันนี้หัวก็ตายนะครับมาตัวนะฮะ ตัวก็ตายนะครับ แล้วมาลองขากันดีกว่าว่าจะตายไหม ไอ้บุ๊กอย่านั่งนี่ นั่งเอ้า
อุ้ยเหลือ 12
ตัวตายปะ เหลือเท่าไหร่นะ
12
12เหลือเท่าไหร่12ไง ไอสัตว์ไม่ตอบกูเหรอไม่ตอบกูทำไม
โอ้ หนึ่งเหลือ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 หนึ่ง
เฮ้ย โอเคนะครับวันนี้ก็
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
จะมารีวิวแค่นี้เลยเชียร์ บ๊ายบายครับ บุ๊กก็ฝากคนไม่บุ๊กฝากคนดูเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย